สวัสดีเจ้า กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องเจ้า วันนี้เจ้บลทำกิ๋นจะพามาทำเมนูยำสะแลเนาะเจ้า นี่เฮาก็ล้างสะแล ล้างผักละหรือผักชะอมนั่นเองนะเจ้า พอเฮานึ่งแล้ว สะแลของเฮาก็จะเหลืองแบบนี้นะเนาะเจ้า อันนี้เฮาก็จะปิ้นเปิ้นขึ้นมาเนาะเจ้า เพื่อหื้อเย็นเนาะเจ้า พอหื้อสะแลเฮาเย็น นี่เจ้า ผักละเปิ้นจะอยู่ตังปื้นเนาะเจ้า อันนี้ก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮาจะมานำใส่จานพักเย็นเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้า เฮาก็จะลูดๆ เอาก้านตี้แข็งๆ ของผักชะอมเฮาออกเนาะเจ้า พอเฮาลูดเอาก้านเปิ้นออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาจะนำไปต๋ำกั๋นเลยเจ้า อันนี้จะเป๋นพริกข่า พริกข่าตี้เฮาต๋ำสำเร็จไว้แล้วเจ้า ใส่ผงปรุงรสลงไป ผงนัวลงไป ต๋ามด้วยสะแลกับผักชะอมลงไปเจ้า ตี้เฮานึ่งไว้นะเจ้า ใส่ลงไปหมดเลยเจ้า ทีนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าเจ้า ส่วนน้ำปลาร้าจะเป๋นน้ำปลาร้าต้มหรือน้ำปลาร้าขวดก็ได้นะเจ้า เฮาก็จะต๋ำหื้อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากั๋นดีเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อหน้าต๋ากั๋นเจ้า พอต๋ำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากั๋นดีแล้ว นี่เจ้า ต๋ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าต๋าเปิ้นก็จะประมาณนี้เจ้า หอมๆ เจ้า หอมพริกข่าเนาะเจ้า หอมพริกข่ากับสะแลเจ้า จะนำไปพักไว้เจ้า นำไปพักไว้ เฮาจะนำลงไปผัดนะเจ้า อันนี้จะผัดหอมแดงเจ้า ตี้เฮาหั่นไว้แล้วนะเจ้า ผัดหอมแดงหื้อเปิ้นหอมเหลืองดีนะเจ้า เขาหอมเจ้า หรือบางคนชอบเจียวหมูใส่ก็ได้นะเจ้า เจียวหมูสามจั้นใส่ลงไปด้วย ผัดลงไปนะเจ้า พอเฮาผัดหอมเหลืองดีแล้ว เฮาจะนำสะแลลงไปผัดเลยเจ้า นำสะแลลงไปผัด เขาก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมา ชูขึ้นมาอีกนะเจ้า กลิ่นหอมของหอมแดงตี้เฮาผัดนะเจ้า นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เมนูดัดแปลงเมนูนี้ ใผยังบ่เกยลองทำก็ลองเอาไปทำผ่อนะเจ้า นี่สูตรดัดแปลงยำสะแลลำขนาดเจ้า เจ้า วันนี้ก็จะกิ๋นกับหอมแดงสด กับแคบหมูนะเจ้า ป๋าทอด ผักนี่เฮาจะกิ๋นกับผักหยังก็ได้เนาะเจ้า ต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลำแต๊เจ้า เจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เปียงเต้าอี้เนาะเจ้า ฝากติดต๋ามและรับชมคลิปวิดีโอของเจ้บลทำกิ๋นในคลิปต่อไปตวยนะเจ้า ฝากกดติดต๋าม กดไลก์ กดคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยเจ้า ขอบคุณเจ้า